โอ้โห เห็นทันปะ ทันไหม
ไม่รู้ว่าน่าจะเห็นอยู่แต่ซูมไม่ทัน
โอ้โห
ไซส์ใหญ่มาก
สวยครับ โลได้ครับ เวียงลงไปปุ๊บกินเลยตับเลย ถ่ายรูปก่อนครับ ยอด โอ้ เรียบร้อยโอ้โหถ่ายพอดีด้วย ค่อย ค่อยค่อยค่อยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออค่อยค่อยดึงมาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เต็มปากเลยอ่ะ
เห็นปาก
แดนเจอร์ครับ
เห็นปะเห็นเท่ากันปะ
ไม่แน่ใจเหรอ
ยก ยก เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยก่อน โอ้ยโด่งน้ำนูน
โอ้โห โลกว่าครับแดนเซอร์ เจ๊กชนหน่อยครับ เห็นเห็นช็อตกัดป่ะเดี๋ยวเราลองย้อนไปดูดิ
นี่นะครับ
เป็นไงครับอาเจ๊กเป็นไงบ้างครับตัวนี้เหยื่อ
โอ้โหสุดยอดครับแดนเจอร์เลื้อยสะบัดสะบัดนะครับ
นี่ไง
action กระชาก
ขอขอดูหน้าขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าขอดูหน้าหน่อยครับดูดูครับดูหน้าเต็มนี่ฝากไว้ด้วยกับอีกคนนึงครับ
ผมบอกเลยว่า action มันสุดๆครับตัวนี้
นี่ สุดยอดเป็นไงเต็มปากครับถ่ายรูป
นี่ครับ
โอ
โอเค
เจ๊กจับจับตรงแล้วก็อ้าปากให้ดูหน่อย จับตรงจับตรงจับตัวปลาดิ
เข้ามาเต็มเต็มเลย
เต็มปากนะครับ
มาแย่งซีนไม่ทัน
แดนเจอร์สีเหลืองนะครับ
เต็มได้ไงมีมีสายย่อเลยเมื่อกี้
สวยงาม
จังหวะย่อมันเลยเต็มเต็ม
มาแล้ว
โอ้โหไม้เดียวครับเดินมาจับขึ้นอยู่ไม้เดียว เฮ้ยสุดฝันอัมบันโด
ยังสวยอยู่
เดนเจอร์สองสองขีด ยอดครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ โอ้โห ไม่ใหญ่ครับแต่กัดโหด ตามมาติดๆครับ โอ้ยตามที่สองสี่ไม้ครับ สุดยอด เลยสะบัดอาร์มันโดแดนเซอร์ครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ
มันน่ามีปลาเยอะ
โอ้ โอ้โหนิดเดียว
ก็ได้แต้มนะตัวเท่าพี่หนึ่งเลย
ไปแพ้ครับลิกเกอร์ครับ
ติ๊กเกอร์สีเขียวอ่อน
ลายใหม่ครับ
เขียว
แหกน้ำสุดๆ สุดยอดเข้าเบ้าเลยครับ ถ่ายรูปครับ
ใหญ่มาก กัดอะไรคะ
อาร์มันโดเดนเจอร์สีเหลืองครับ
โอ้โห
สุดๆดีแล้วครับ
เต็มปากเลย
เต็มปากเลย เลยนะเดี๋ยว ดูหน่อยครับ
อืมเข้ามาเต็มปากเลย
โหดูสภาพเหยื่อนะครับ เละหมดนะครับ
โอ้โห ปลาใหญ่ขนาดไหนดูจากเทียบจากเหยื่อนะ ปากใหญ่มาก
โอเคครับ สุดๆครับ